พาคุณพี่มาดูงานช่อฟ้าปีกนกสีเขียว turquoise งานชิ้นนี้เป็นงานไม้นะครับผมแกะสลักทำสีเขียวน้ำทะเลสวยๆแบบนี้นะครับ ทำเป็นงานปิดทองคำเปลวด้วยเพราะฉะนั้นจะไม่ใช่สีเขียวอย่างเดียวสีนี้เป็นสีเหลือบทองด้วยนะครับ ทองคำเปลวสวยงามด้านหน้าปิดทองคำเปลวนะครับงานทั้งหมดนี้เป็นงานหัตถกรรม 1,300 บาทนะครับผม ชิ้นนี้สูง70 เซนนะครับหน้ากว้าง30 เซนนะครับผมราคา 1,300 บาทวางเป็นฉากหลังองค์พระพุทธรูปก็ได้หรือว่าตั้งไว้ในห้องทำงานห้องรับแขกก็ได้สวยมากนะครับเอาไว้ในห้องพักก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เป็นฉากหลังพระพุทธรูปของที่บ้านใช่ไหมครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเนี่ยครับ สวยงามเห็นไหมฮะ อันนี้คือเอามาให้ดูนะแล้วเดี๋ยวพระพุทธรูปกับตัวฐานเดี๋ยวผมจะ แนะนำรายการต่อไปนะครับชิ้นนี้ 1,300 บาทคุณพี่ท่านใดสนใจสามารถแคปภาพนี้ได้เลยนะครับแคปภาพเสร็จคลิกลิงก์ไปที่หน้าโปรไฟล์จะเด้งไปที่ LINE ส่งภาพนี้แจ้งที่อยู่จะส่งแล้วเดี๋ยวน้องคิดค่าจัดส่งให้ศูนย์ใช้ระยะเวลาในการจัดส่ง 1-2 วันถึงบ้านคุณพี่เลยนะครับหรือว่าจะให้ศูนย์ไปส่งที่ไหนก็ได้นะครับผม นี่ครับงานสวยๆแบบนี้นะที่ศูนย์มีมากกว่า 3,000 แบบเลยกดติดตามช่องไตรลักษณ์เอาไว้ด้วยนะครับ